ไปดูข่าวคราวของโค้ชเอกกันบ้างค่ะ เป็นกุนซือชาวไทยนะคะ เขาก็ตั้งเป้าว่าอยากจะพาทีมฟุตซอลภูฏานจบท็อป 3 ในศึก SAFF Futsal Championship ค่ะ โค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นตาค่ะ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติภูฏานนะคะ เป็นโค้ชชาวไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ เปิดเผยในการแถลงความพร้อมก่อนการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียใต้ SAFF Futsal Championship ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพวันที่ 13-26 มกราคมนะคะ บอกว่าตอนนี้ทีมอยู่ในระหว่างเร่งการเตรียมความพร้อม โดยผู้เล่นหลายคนเพิ่งสัมผัสฟุตซอลเป็นครั้งแรกค่ะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เป็นนักฟุตบอลที่ถูกดึงตัวมา แล้วก็มาปรับให้มาเล่นเป็นฟุตซอลนั่นเองค่ะพร้อมกันนี้โค้ชเอกได้ขอบคุณทางสมาคมกีฬาฟุตบอลภูฏานนะคะที่ทำหนังสือประสานมายังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อขอส่งโค้ชให้ไปทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอน ส่วนตัวมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะของความร่วมมือระหว่าง2ประเทศค่ะ
ตอนแรกทางสมาคมกีฬาภูฏาน ได้ส่งหนังสือมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับ ท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลของไทยนะครับ ทาง ท่านนายกนวลหันลำซำนะครับหรือมาดามแป้งนะครับที่ต่างประเทศก่อนแล้วหน้านี้แล้วก็ได้มีการติดต่อผ่านเลขาสมาคมกีฬาฟุตบอลมาอีก2ครั้งนะครับก็ได้ยื่น หนังสือไปถึงทางอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลนะครับซึ่งก็ได้พิจารณาว่าช่วงนั้นเรามีการแข่งขันกีฬาซีเกมแล้วก็มี U16 ปีแล้วก็ U19 ปีซึ่งโค้ชของไทยเนี่ยก็จะไม่มีใครว่างนะครับก็จะมีผมที่จะไปทำหน้าที่แทนได้เพราะว่าหลักๆแล้วก็จะเป็นโค้ชของฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่มีเวลาซ้อมและแข่งขันนะครับก็ได้ให้ส่งไปเพราะว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆแค่2เดือนนะครับที่ให้ไปช่วยกับประเทศภูฏานนะครับแล้วก็ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เป็นมิตรหมายอันดีระหว่างพระมหากษัตริย์ของทั้งสองประเทศด้วยนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็เลย เป็นความภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วก็ไปทำหน้าที่ที่นั่นก็ทางสมาคมกีฬาภูฏานก็ค่อนข้างชื่นชมเราในการฝึกซ้อมแล้วก็ขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ส่งโค้ชดีๆไปให้เขานะครับได้เรียนรู้แท็กติกใหม่ๆครับผม
สำหรับเป้าหมายการแข่งขันครับโค้ชเอกเผยว่าได้ดูแลการฝึกซ้อมทั้งทีมชายและทีมหญิงของภูฏาน โดยตั้งเป้าหมายสำหรับทีมชายไว้ที่การจบอันดับ1ใน 3 ครับ เนื่องจากเป็นการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรก ส่วนทีมหญิง ตั้งเป้าอย่างน้อยต้องจบอันดับ1ใน 4 ครับ โดยการแข่งขัน SAFF Futsal Championship 2026 ซึ่งประเทศไทยได้รับมอบหมายจากสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียใต้ รับหน้าที่จัดการแข่งขันทั้งทีมชายและทีมหญิงระหว่างวันที่ 13 ถึง 26 มกราคม 2569 โดยใช้สังเวียนแข่งขัน 2 สนามคือ ยิมเนเซียมสนามกีฬากลางอบจนนทบุรี และอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ
ค่ะ